สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องขุนทองคำนะครับ สำหรับคลิปนี้ ครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆ FC ทุกๆท่าน ไปฟัง ตำนานหมากรุกไทยขุนทองคำว่า รายการแข่งขันหมากรุกไทยขุนทองคำมีความเป็นมาอย่างไร ใครเป็นผู้จัด จัดตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหน มีเซียนท่านใดที่คว้าแชมป์ไปครองบ้าง และการแข่งขันในแต่ละครั้ง แข่งขันที่ไหน นะครับทุกท่านก็จะได้ ศึกษาจากคลิปนี้ และมีภาพประกอบนะครับผม ตำนานหมากรุกไทยขุนทองคำ การแข่งขันหมากรุกไทย ขุนทองคำ ของบริษัทสุรามหาราชจำกัดมหาชน เริ่มเปิดการแข่งขันครั้งแรกในปีพ.ศ. 2526 โดยความร่วมมือจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และบริษัทแสงโสม ได้มีการจัดการแข่งขันต่อเนื่อง รวมทั้งหมด 13 ครั้ง การแข่งขันครั้งแรก แข่งขันแบบคัด ตัวแทนภาค ตัวแทนเขตทั่วประเทศ 10 เขต มาชิงชัยที่สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร ปรากฏว่า เซียนป่อง สุชาติชัยวิชิต จากเขต 10 กรุงเทพ สยบเซียนดอนมติรักจิตรักสวนะ จากเขต 4 อุดรธานี ในวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2527 ซึ่งคลิปนี้ จัดทำขึ้นในวันนี้ ก็คือวันที่ 14 เมษายน 2563 นะครับถือว่าเป็นวัน ที่ มีการชิงแชมป์หมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่ 1 นะครับผมวันนี้ ถือว่าเป็น วันที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพประกอบ ในบรรยากาศการแข่งขันหมากรุกชิงแชมป์ขุนทองคำกันครับ ว่าภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไร นี่คือภาพซ้ายมือที่นั่งอยู่นะครับ เป็นท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับผม กำลังนั่ง ชิงแชมป์กับท่านอาจารย์เซียนดอนนะครับนี่คือศึกขุนทองคำครั้งที่1นะครับผม แล้วก็มีผู้ชมเข้ามารับชมกันอย่างคับคั่งนะครับผม นะครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับ นี่คือภาพท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับผม ขณะนั่งโขกหมากรุกนะครับ แล้วก็นี่ก็คือกระดานยักษ์นะครับ ที่ใช้ในการ ถ่ายทอด เกมการแข่งขันให้ผู้ชมได้รับชมนะครับผม เป็นกระดานแม่เหล็กนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ ในศึกหมากรุกไทยนะครับผม ขุนทองคำ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ที่หาชมได้ยากนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ก้องสยามกีฬานะครับ ที่ท่านได้รวบรวมภาพเหล่านี้ นะครับ รักษาไว้เผยแพร่สู่วงการหมากรุกไทยนะครับผม เป็นภาพที่หาชมได้ยากนะครับ ควรที่ พวกเรานะครับ นักหมากรุกชนรุ่นหลังนะครับได้มารับชมและช่วยกันสืบสาน กีฬาหมากรุกไทยนะครับ ให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเราตลอดไป และนี่คือภาพบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับ มีภาพอาจารย์เซียนป่องนะครับข้างบนข้างล่างเป็นภาพอาจารย์โคนสุรการนะครับผม เป็นศึกชิงแชมป์ขุนทองคำครั้งที่2นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีกระดานยักษ์ในการถ่ายทอดนะครับผม ภาพบรรยากาศเหล่านี้หาชมได้ยากยิ่งนะครับ แชมป์ขุนทองคำนอกเหนือจากเซียนป่อง ซึ่งครองบัลลังก์ถึง 5 สมัยแล้ว ยังมีเซียนหมากรุกอีก 4 ท่าน โดยหนูทอง วีรพลสุนทรพงษาธร ผ่านเข้ารอบชิงแชมป์ขุนทองคำมากที่สุดถึง 7 ครั้ง และเป็นแชมป์ถึง 4 สมัย แดงขอนแก่น สาธิตเกษตรชน ครองแชมป์ 2 สมัย อาจารย์นครตรีสะอาด และเซียนแหว่ง บุญสืบแซ่แห่ง ครองแชมป์อีกคนละ 1 สมัย Hall of Fame ทำเนียบแชมป์ขุนทองคำครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 13 ในการแข่งขันครั้งที่ 1 นะครับ อาจารย์เซียนป่องสุชาติชัยวิชิต คว้าแชมป์ไปครองนะครับ แข่งขันในวันที่ 14 เมษายน 2527 ณ สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร ครั้งที่ 2 อาจารย์เซียนป่องสุชาติชัยวิชิต คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ 2 แข่งขันในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2531 ณ อาคารกีฬาเวท 2 กรุงเทพมหานคร ขุนทองคำครั้งที่ 3 อาจารย์เซียนป่องสุชาติชัยวิชิต คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ 3 แข่งขันในวันที่ 7 มกราคม 2532 ณ อาคารกีฬาเวท 2 กรุงเทพมหานคร ศึกขุนทองคำครั้งที่ 4 อาจารย์หนูทอง วีรพลสุนทรพงษาธร คว้าแชมป์ไปครอง แข่งขันในวันที่ 17 ธันวาคม 2532 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยรามคำแหง หัวหมาก กรุงเทพมหานคร ศึกขุนทองคำครั้งที่ 5 อาจารย์เซียนป่องสุชาติชัยวิชิต คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 4 แข่งขันในวันที่ 5 สิงหาคม 2534 ณ อาคารกีฬาเวท 1 กรุงเทพมหานคร ศึกขุนทองคำครั้งที่ 6 อาจารย์เซียนป่อง สุชาติชัยวิชิต คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ 5 แข่งขันในวันที่ 29 กันยายน 2534 ณ อาคารกีฬาเวท 2 ศึกหมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่ 7 อาจารย์หนูทอง วีรพลสุนทรพงษาธร คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 2 แข่งขันในวันที่ 4 ตุลาคม 2535 ณ อาคารกีฬาเวท 2 ศึกหมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่ 8 อาจารย์นครตรีสะอาด หรือทนายนักโขก คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยแรก แข่งขันในวันที่ 3 ตุลาคม 2536 ณ อาคารกีฬาเวท 2 มาถึงหมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่ 9 เซียนแหว่ง อาจารย์บุญสืบแซ่แห่ง คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ 1 แข่งขันในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2537 ณ อาคารกีฬาเวท 2 หมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่ 10 อาจารย์วีรพลสุนทรพงษาธร หนูทอง กลับมาคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 3 แข่งขันในวันที่ 29 ตุลาคม 2538 ณ พันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำ ขุนทองคำครั้งที่ 11 อาจารย์แดงขอนแก่น สาธิตเกษตรชน คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 1 ของตนเองได้สำเร็จ แข่งขันในวันที่ 29 ตุลาคม 2539 ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขุนทองคำครั้งที่ 12 อาจารย์แดงขอนแก่น สาธิตเกษตรชน คว้าแชมป์ให้กับตนเองเป็นสมัยที่ 2 แข่งขันในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2540 ณ ตะวันนา ไนท์บาซ่า กรุงเทพมหานคร มาถึงครั้งที่ 13 เป็นศึกขุนทองคำครั้งสุดท้าย อาจารย์หนูทอง วีรพลสุนทรพงษาธร คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 4 ให้กับตนเองได้สำเร็จ แข่งขันในวันที่ 3 ตุลาคม 2541 ณ ตะวันนาไนท์บาซ่า และนี่คือประวัติความเป็นมา ของศึกหมากรุกไทยขุนทองคำ ซึ่งถือได้ว่าเป็นยุครุ่งเรืองของวงการกีฬาหมากรุกไทย ซึ่งในสมัยนั้น อินเทอร์เน็ตยังไม่ได้แพร่เข้ามา พี่น้องประชาชนนักโขกทั่วประเทศ ยังไม่ค่อยได้รับข่าวสารการแข่งขัน สักเท่าไหร่ ในยุคปัจจุบันนี้ เมื่อสื่อโลกออนไลน์ อินเทอร์เน็ตได้แพร่หลายเข้ามา มี Facebook มี YouTube ครูพงษ์ซึ่งเป็นนักหมากรุกไทย เป็นครูสอน จึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการนำความรู้ เกี่ยวกับหมากรุกไทย นำเกมต่างๆ หมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 13 ที่ได้กระจัดกระจาย ไม่มีคำอธิบายมีเพียงบันทึกหมากนำมาอธิบายให้ความรู้ สู่พี่ๆน้องๆประชาชนชาวไทยทุกคนได้มารับชม ได้มาศึกษา ช่วยกันสืบทอดกีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเรา คู่กับลูกหลานของเราตลอดไป จึงเปิดช่องเซียนเหนือเซียนขึ้นมา และขยายมาเป็นช่องนี้ ชื่อช่องว่าขุนทองคำ ซึ่งช่องขุนทองคำนี้ จะรวบรวมเกมทั้งหมด มาทำการอธิบายให้กับทุกท่านได้มาศึกษา ตั้งแต่รอบ 16 เซียน เข้าสู่รอบ 8 สุดยอดเซียน และรอบ 4 เซียนจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ทุกท่านที่แวะผ่านเข้ามาได้รับชมคลิปนี้ ขอให้ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ให้กับพี่ๆน้องๆในวงการหมากรุก พี่ๆน้องๆชาวไทยที่สนใจในหมากรุกไทยที่ยังเล่นไม่เป็น ได้เข้ามาเรียนรู้เข้ามารับชม เพื่อฝึกหัดเล่น กีฬาหมากรุกไทยซึ่งเป็นมรดกของบรรพบุรุษไทย จะได้สืบต่อลูกหลานของไทยเราตลอดไปนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ นี่ก็คือคลิปตำนานหมากรุกไทยขุนทองคำนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่ๆน้องๆที่สนใจในประวัติความเป็นมาของตำนานการแข่งขันหมากรุกไทยขุนทองคำจะได้รับความรู้ความสนุกสนานมีความสุขกลับไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาด อยู่ที่บ้านดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ดูแลตนเองให้ปลอดภัยนะครับผม ขอให้พี่ๆน้องๆ FC ของครูพงษ์ทุกท่านนะครับ มีความสุข มีเงินใช้นะครับผม ขออย่าได้ขัดสนเลยนะครับผมนะครับ ดูแลตนเองให้แข็งแรงและตั้งใจดูคลิปหมากรุกของครูพงษ์ให้สนุกมีความสุขนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ